นั่นไง เอาอีกแล้ว บ่อเจ๊หนู ธรรมดาไม่ไปครับ มันต้องโหดโหด
แล้วจอดทำไมเนี่ย
เอ้ย
วันนี้เขาจอดไว้ดีกว่า ไม่มีคนอยู่
มาจอดสวีทกันอะไรตรงเนี้ย
ไม่มีคนเนี่ย
เอาอีกแล้ว อะไรเนี่ย จอดขี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย จอดทาง
เออ
ขวางทางเข้าเลย
บ้าบอวะเนี่ย
กระจกก็เปิดด้วย
เออ
อะไรเนี่ย
เอาไปขี้แล้วมั้ง
<laughs> โอ้ย ดูทางเข้าบ่อเจ๊หนูครับ เทียนทะเล28ครับ เหมือนเดิมครับ
อันนี้ขนาดฝนไม่ตกนะครับ วันนี้
<laughs> ฝนไม่ตกแล้วฝนตกแล้วได้ควงกันออกเลยแล้วครับเนี่ย สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีท่านนะ นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับ ทีมงานนักล่าหน้าดินนะครับ ผมน้าเสือแล้วก็น้านนท์นะครับ วันนี้เรามา บ่อตกปลานะครับ เทียนทะเล28นะครับ บ่อเจ๊หนูนะครับ เข้ามานะครับสุดซอยนะครับ เข้ามาสุดซอยค่าคันครับ100 บาทนะครับ ค่าคัน100 บาท เอาปลาออกได้ไม่อั้นนะครับ ก็มาถึงนะครับ มาแต่เช้าแต่ว่า พอดีว่า วันนี้จะมาตกหน้าดินนะครับ ก็เลย ไม่ได้ติดเหยื่อมาเพิ่งแวะไปซื้อเหยื่อมานะครับ ก็เลยลงสายนิดนึงนะครับ ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ตอนนี้ก็10 โมงแล้วเดี๋ยวผม นะครับ ขออนุญาต ขนของช่วยน้านนท์ก่อนนะครับเพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะมีอะไรเด็ดๆมาส่งนานาอีกหรือเปล่านะครับ ครับ โอเคครับก็ตอนนี้ครับก็ได้ หมายนะครับ ที่ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ณนนท์ผสมเหยื่อเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อที่เตรียมมาก็เป็นมะขวิดนะครับ มะขวิดไผ่เขียวนะครับ ลำหอมแล้วก็อะไรนี่
ไฮเกรด
ไฮเกรดนะครับ สูตรจับเขาบอกว่า มาแถวนี้ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เราจะลอง test ดูนะครับ test ดูนะหลายๆท่านมาก็ส่วนมากเขาตกชิงหลิวนะครับ เราก็แปลกหน่อยมาตกหน้าดินไม่แปลกแล้วครับ แต่ว่า ไม่ชอบทำเหมือนเขา เดี๋ยวรอ นนท์ผสมเหยื่อนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ บรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ บ่อเจ๊หนูนะครับ เทียนทะเลค่าคัน100 บาทนะครับบุฟเฟ่นะครับเอาปลาออกได้ไม่อั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อนนะ คันปูนกั้นไว้นะครับ เห็น เจ๊แกบอกนะครับ เอาปลาลงสองรอบแล้วยังไม่มีใครเอาปลาออกเลยนะครับ ก็เลยจะมาลองดูนะครับ มาลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวครับรอนายนนท์นะครับ ผสมเหยื่อเสร็จเราก็จะตีนะครับ ตีไม้แรกกันนะครับ มาดูนนนท์นะครับ หมายแรกของเราวันนี้นะครับ ครับขณะนี้เราก็ ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ว่าจะมีงานมาส่งนานาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เห็น นานาหลายท่านนะครับเขาตกชิงหลิว แต่ว่าเรามาหน้าดินนะครับ มาหน้าดิน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้จะมี ผลงานมีงานมาส่งนานาหรือเปล่านะครับ ครับหลังจาก ผ่านไปประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับปลาก็ ยังไม่กินเหยื่อเลยนะครับว่าจะลอง เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ ตีใหม่ดูน่าจะตีไปไกลๆนู้น ครับ ก็รู้สึกว่าตรงนี้มัน น้ำมัน จะตื้นครับเกินนิดนึง พอน้ำมันตื้นผม กลัวปลาเล็กมันจะเข้าครับ ก็เห็นมาแค่มาตอดครับมาตอดเหยื่อเฉยๆไม่ได้กินเบ็ดเลยครับ เป็นเพราะอากาศหรือเปล่านะครับ ก็ ร้อนๆครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ เย็นนะครับซึ่งแดดมันไม่จัดนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเหยื่อแล้วลองตีอีกสักไม้ดูนะครับ เหมือนปลามันดึงนะครับ เพิ่งตีไปเมื่อกี้นะครับ ปลาจะกินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอณนนท์ วินิจฉัยสักพักนะครับ ไม่ใช่ครับปลาน้อยตอดครับ ปลาน้อยตอด โอ้
กินโทรศัพท์อีกนะ
เหนื่อยเลยเมื่อกี้ กว่าจะเอาออกได้แอบมากินครับ ตัวดี แอบมากินลำ ในถัง โอ้โหกว่าจะ ดึงถังออกจากหัวได้ เลี่ยนหอบเลย
หนูบ้าอะไร
เราดึงหัวออกจากถังไม่ยอมออกด้วยนะ
มันยันขาไว้เลย
โอ้โห แน่นอนจริงๆ
ไม่ดึงยังไม่ขยับเลย โอ้
เดี๋ยวจะโดนหัน เดี๋ยวจะโดนหัน
เอ้ย
โอ้
แม่งตัวก็ดึงไม่ถอยด้วย หัวมาตีนเอาตีนหยัก
หอบเลย ไปนู่นไปกินของลุงนู่นไป หมูเจ้าของบ่อครับ แอบมากินเหยื่อ นั่งคุยกันอยู่ดีๆได้กินเหยื่อ ได้กินเหยื่อพุ่งเข้ามาหาถังเลย หมดเหยื่อไปครึ่งถังแล้วเมื่อกี้นี่ กว่าจะเอาถังออกจากหัวได้
หอบ
หอบเลย
ดึงให้ก็ไม่ถอยเลยนะ บ้า เอากินทั้งหมดจะได้ไป
ป่ายังมีกินเบ็ดอยู่ด้วยนะมึงนะ ดูจะกินมึงแทนนะ ในที่สุดครับ
เกี่ยวอะไรมาไม่รู้
ก็ได้ หนึ่งตัว เกี่ยวปากล่างครับไม่ใช่ข้างในนะข้างนอกครับ โอ้โห3 ชั่วโมงที่รอคอยครับ สำหรับวันนี้นะครับไซส์แรกตัวแรกครับ เราต้องปล่อยนะครับ โอ้โหยอมรับเลยครับว่าวันนี้ปลากินเบ็ดยากจริงๆนะครับ
พอใช่ไหม
โอเคครับ มีหนึ่งก็ต้องมีสอง เดี๋ยวรอต่อไปนะครับ
หมดมาเร็วจังวะ เต็มกางเกงมึงแล้วแจ็ค
ต้องเกี่ยวกุ้งด้วยนะครับ เกี่ยวกุ้ง
บอกเปลือกให้ด้วย
บอกให้ด้วยกลัวปลาติดคอตาย
นี่ที่ไหนปอกเปลือกก็ยังดี
รีบตีเหยื่อนะครับมาอีกตัวแล้วครับสองตัวเลยนี่ มาลุมกินลำไปขโมยลำจาก ซุ้มนู้นมานะครับ เขาไล่ตะเพิดมา มีทั้งหมูทั้งปลาครับวันนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าปลาไม่กินเบ็ดเลยครับ ปลาไม่กินเบ็ดเลยกินตัวเดียวก็ นี่ครับ ไอตัวเนี้ยเอาไปกินแล้วครับ มันก็โดดออกจากถังครับ แล้วก็มันก็งับเลย ก็เดี๋ยวนะครับ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสจะมา แก้ตัวใหม่นะครับ เพราะวันนี้ปลาไม่กินเบ็ดเลยนะครับ ก็ <laughs> เป็นที่น่าเสียใจครับไม่มีงานส่งนาๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้านะครับ จะไปบ่อไหน เดี๋ยว มาติดตามกันดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับอ๋อเราอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ นักล่าหน้าดินนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนใครที่จะมาบ่อนะครับบ่อเจ๊หนูนะครับ เทียนทะเลก็28เดี๋ยวผมจะ ทำพิกัด GPS ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากมานะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ